หมายเลข17เครียดแล้วไม่เครียดหรอเนี่ย
พี่อ้วนงานนี้ยอมไม่ได้นะเว้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
โอเค
ยอมไม่ได้จริงใช่ป่ะ
คุยกันแล้วแต่ว่า
ยอมไม่ได้จริงพี่
ปากดีไปสองทวิตด้วยนะทวิตเดียวไม่ว่าสองทวิตด้วยนะ
จริงพูดถูกน้อง
เกลียดหงิดเลยว่ะเอ้ยดูเขาด้วยเขาบอกหินย้อยกำลังมา
ไม่กูบอกว่าเขาคืออันนี้ก่อนเขาบอกเขาอยู่กันไม่ครบงั้นกูก็เลยบอกว่าเอาหินย้อยเอามาร์ตี้มาให้ได้สองคนเนี้ย
น่ากูบอกงั้นแล้วกูบอกว่าถ้าสองคนนั้นไม่มาก็คือสองคนนี้รับจบ
เดี๋ยวก็ครบเชื่อผม
10 ล้าน
พี่แหลมทอดหมวกก็ด้วย
ไอ้สองคนนี้ยังตาใสอยู่เลยอ่ะ
ส่งอะไร
อ๋อเฮียตึงจะตาทรงเนี้ย
เฮียผมบักอ่ะ
บักยังไง
อ๋อหน้าแกอยู่แล้วโทษ
โอ้ยพี่บู
อุ้ยแรงมาก สิง
ส่งกระชาของคุณมา
ไม่
เดี๋ยวนี้ เฮ้ยคุณออกมาไกลๆเลย ส่งไอ้เน
เฮ้ยเป็นสีอย่างเงี้ยอยากได้อันนึงขออันนึงนั่น
ไม่ให้
นะสุดที่รัก
ไม่ให้
สุดที่รักของพี่
ไม่ให้
เขาขออันนึงนะสุดที่รัก
ดีๆพูดดีๆก่อน
ที่รักค่ะขอกระชาลูกหนึ่งครับ นะ เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเท่งอ่ะ
เหม็นจะเท่เลย
ขออีก1,000อันดิ
ไม่มี
พี่เมาดี
วินเทจวินมอไซค์
วินเทจหรือเกษตร
ไม่มีของแก๊งอะที่เราเอาของแก๊งไปเปิดปะล่ะ
จะได้มองไม่เห็น ไปแบบเดี๋ยวพวกเรา
ได้ ทุกคน airdrop มันเปลี่ยนเวลาเนาะรู้ไหมรู้กันไหมนะ
ครับพี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว
อันนี้ของแก๊ง
ฮ่ากูชิง
ที่รัก คือวันเนี้ยหนูอ่ะกับใหญ่โตคุยกันใช่ไหมว่าจะเอากาชาที่บอสซื้อมาให้กับของแก๊งอ่ะ หนีบอสแล้วก็ไปตั้งแก๊งใหม่
ใครอยู่ข้างบน
น่าจะเป็นพวกนั่นแหละมั้ง
ลองไปถามดิลุง
แอบ
น่าจะเป็นคนที่
ใช่ไหมหรอ
น่าจะเป็นคนที่คุยกับแดมเมื่อกี้
ไม่ใช่ลุงไปถามดิใครอ่ะดูทำไม ไปถามสิ
ถ้าที่รักได้เนื้อกวางที่รักมาขายหนูก็ได้ในราคาพิเศษ
เอางี้เดี๋ยว พี่เปิดทุกอย่างแล้วเอาเข้าตู้ยกเว้นอีโคไว้ก่อน อันนี้เอาเข้าตู้ปะเนี่ยเอาเข้าตู้พี่ปะเนี่ยหรืออะไร
เข้าตู้แก๊ง
ตู้พี่อะไร
ตู้แก๊ง
โอเคก็เอาของทุกอย่างเข้าตู้แก๊งใช่ไหมเดี๋ยวอีโคไว้ค่อยเปิด
ใช่
หรืออีโคหนูจะไปเปิดไปขายแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
เออ ถ้ามีอะไรให้ขึ้นรถมึงใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค รอกูด้วยแล้วกัน
คันสองคันเดเผื่อมันขับรถออกเบิกรถขับออก
เขาบอกว่าอะไรนะ
standby รถสองคันเผื่อเขาขับรถขับออกเอาฟูเรีย
ก็ดีพี่
นี่ไงก็เราปากไม่ดีเปล่า
โอ้โหพี่ มีเพนสักอันป่ะพี่วันขอติดตัวไว้ได้ปะอันเดียวพี่
เอาจริงๆเลยนะ
เผื่อมีอะไร
ศูนย์
ชิบหายแล้วเมื่อกี้ผมสะดุดอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรหรอกจริงๆอย่าไปนั่นเว้ยแก๊งเขาอะ
ไม่ผมไม่กลัวหรอกพี่แต่หมายถึงเผื่อมีอะไรไง
เอาไปก็ได้
เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
ไอ้บูเตรียมรถไว้หน่อยเผื่อเขาขับออก
ได้
พี่อยากบอก
ครับ จุ๊บจุ๊บ
เชี่ยกับตาย
จุ๊บเลยวะ หมอด้วย
ตามไปแล้วเขากลับมาแล้วพี่เขากลับมา
ให้เขามาคุยตรงนี้ใหญ่โตไม่ต้องมาคุยตรงนู้น standby แล้ว
ไอ้พวกเราจะกระจายเกินแอบมันดีหน่อยดิ
เป็นไรบ้างน่ะ
ใครไม่เกี่ยวอยู่ข้างหลังใครเกี่ยวอยู่ข้างหลัง
ไม่คือที่ผมบอกไม่อยากมีไม่บอกมีแก๊งคือผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของแก๊งไง คือผมไม่อยากพูดว่า
เงียบก่อนครับยังไม่ได้อยากคุยด้วยเงียบก่อนครับ ยังไม่ได้ถาม
ครับพี่เขาถามผม
ใจเย็นลงเดี๋ยวรอจะคุยทีเดียวเดี๋ยวมันคุยหลายครั้ง
เดี๋ยวเข้าข้างในไป เดี๋ยวข้างใน
อะไรอ่ะเคียวสวยเคียวสวยมีอะไรอ่ะ
เคียวสวยมีอะไรอ่ะ
ไม่พี่ผมขอ
สตอรี่มันซ้อนอะไร
สวัสดีครับ
เอ้าอะไรอ่ะ
ขอได้ไหมน้องขอได้ไหม
เอ้าอะไร
ให้น้องดีกว่าน้องขอได้ไหม
ขอได้ไหม
เหมือนแรงลง
พี่
เอา
น้องขอได้ไหมน้องขอได้ไหม
เอา
พี่อ้วนพี่ผมขอได้ไหมพี่ผมบัตรแดงมันมา
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องรุนแรง
ใช่ใช่เดี๋ยวผมเองพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไปเอาเลย
ไม่ต้องเลย
ไอ้แหลมเอาไงดีวะ
ผมเอง
แย่งกันแล้วว่ะบอส
คิวเหรอต่อคิวต่อคิวจะมาไหมล่ะ
ขอก่อนได้ไหมอ่ะ
ฉุบไหมต่อยิงฉุบ
ได้ไหม
ได้ไหมพี่ขอ
ได้ไหม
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 เอาอย่างนี้เรื่องพี่วันวันไหน
ผมว่า
วันนี้เลยสดๆเลย
ไม่เขาหนูเกิดก่อนเขาหนูเกิดก่อน
ไม่
เก็บไว้ก่อนได้ไหม
เกิดก่อน
พี่อ้วนหน้ากระดาษ
จริงเก็บไว้ก่อนได้ไหมพี่
ของหนูเกิดก่อน
ใช่ใช่พี่ขอวันนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่เก็บไว้
ไม่แต่มันมีแบบหลักฐานวันนี้เลยไงสดๆเลยไง
ก็ไม่เดี๋ยวซื้อให้
ถูกเดี๋ยวเอาให้พี่เดี๋ยวให้พี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเขียวสวยพี่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติกันเนาะพอดีพี่มาขออนุญาตคุยก่อน
นัดเขาไปแล้วอ่ะ
โอเคได้ครับ
ต่อคิวนัดไปแล้วด้วยอ่ะ
เราพี่มาตามเขามาแล้วไง
ใช่นัดเขามาแล้วอ่ะ
โอเค
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย
ได้ไม่เป็นไร
เคียวสวยเขาจะตอบกับทองสุขเหรอ
ไอ้ลุง
เดี๋ยว
ปากพ่อยชิบหาย
ตอนนี้ส่วนตัวกับไอ้ลุงได้นะ
แล้วเราต้องไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อะไรยังไง
จบโลกับลุงเบบี้ได้นะ
เหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้น
ขอฟังได้ครับขอฟังได้
บอกว่าเขานัดไว้ก่อนแล้วค่ะ
พี่บ๊อบ
ฮะ
ไว้พวกเรามา
เห็นย้อยคนไหนที่เห็นย้อย
ผมครับผมเอง
แล้วมาร์ตี้อ่ะ
ไม่ยังไม่น่าจะยังไม่ได้เข้าประเทศครับ
จะรับจบเองคนเดียวใช่ไหม
จกสองคนนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าถามว่าใครพูดว่าผมพูดเยอะกว่า
ก็จะรับจบคนเดียวใช่ไหมเรื่องทั้งหมดเนี่ย
คือเรื่องมันผมจะเล่าให้ฟังในมุมมองผมนะที่คุยกันอะผมไม่มีคำไหนที่ท้าทายอำนาจหรืออะไรเลย คือทุกเรื่องทุกอย่างมันจะผมไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้พูดคำไหนที่มันท้าทายแต่ว่า ในตอนที่ผมจกอยู่อะครับ พี่เขามาชนรถผมสองครั้งแล้วบอกว่าเดี๋ยวเจอกันซึ่งผมถามพี่เขาว่าพี่ชื่ออะไรพี่เขาก็ไม่บอกแก๊งไหนพี่เขาก็ไม่บอก
อันนี้
แล้วถ้าผมเป็นคนธรรมดาผมก็คงไม่ยอมหรอกนะ
ในติดเทรนนี่คือพูดธรรมดาไม่ได้ท้าทายถูกไหม
เราแต่เริ่มเปล่า
เป็นใครก็ไม่รู้
อ้าวเฮีย
ไม่บอกผม
เฮียเล่าแต่เริ่ม
เป็นใคร
เอาเฮียย้อยเงียบ
ผมไปยืนรอกองปูนอ่ะตั้งนานอ่ะ
เอามอบไปเลยเฮีย
พูดดังๆ
ผมไปยืนรอปูนตั้งนานใช่ไหม ทำไมคุณไม่เล่าจุดนี้วะ แล้วคุณมาขอปูนผม
ผมไม่รู้ว่าพี่ยืนกองปูนเท่าไหร่นานเท่าไหร่
เฮ้ยแต่ผมก็มาก่อนเปล่าใช่ป่ะ ใช่ไหม
ถูกครับพี่มาก่อนใช่ครับ
โอเค แล้วนายมาบอกอะไรวัฒนธรรมการจกปูนของที่นี่คือการ
ผมไม่ได้พูดครับผม
คืออะไร
ผมไม่ได้พูดคำว่าวัฒนธรรมอันนั้นอาจจะเป็นพี่ผมที่เข้าใจผิดเพราะว่า
เองไม่ได้ยิน
ผมเพิ่งมาเขาจกปูนใช่ผมได้ยินครับพี่แต่ที่ผมบอกพี่คือพี่ผมถามพี่ว่าพี่จดลูปเวลานี้ไว้ไหมพี่บอกพี่ไม่ได้จดงั้นผมขอได้ไหมก่อนที่ผมจดลูปเวลาไว้
ผมก็เลยถามว่าผมมาก่อนผมเอาไม่ได้หรอ
ผมเลยถามว่าถ้าพี่ไม่ได้จดเวลาไว้พี่จะรู้ได้ตอนไหนว่าพี่ได้กองปูนตอนไหน
ก็คือมารอไงไม่เห็นหรอ
ผมเลยบอกพี่ว่า
ได้กองนั้นไงก็เลยยืนรอไง
ผมก็เลยบอกพี่ว่าถ้าพี่มาตอนที่กองปูนมันขึ้นให้จกแล้วแล้วผมมาไม่ทันและผมทวงสิทธิ์ที่ได้กองนั้นอันนั้นอ่ะผมผิดแต่ว่าผมมาก่อนเวลาที่ปูนมันจะขึ้นตาม
แล้วมึงเป็นเฮียอะไร
ผมพูดดีๆครับพี่
กูพูดไม่ดีแล้วมึงทำไมอ่ะ
ใจเย็นกันแล้วเขาคุยยังไงต่อ
เข้าใจอะไรผิดเปล่าวะอะไรคือวัฒนธรรมการจกปูนของที่นี่คืออะไรวะ
ผมไม่ได้บอกว่ามันมีวัฒนธรรมครับพี่แต่
แล้วใครพูด
คือพี่คนพี่ผมพูดเลยพี่มาร์ตี้พูดแต่ผมอ่ะเขาเอาตัวแทนเขาเลยว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดจากสิ่งที่เขาเจอมา คือส่วนนั้นถือว่าเป็นความที่เขา
ผมย้ำตั้งหลายครั้งว่าผมมาก่อนผมเอาไม่ได้หรอผมพูดกี่ครั้ง ผมยืนรอผมก็เสี่ยงอะมันเป็นจุดเสี่ยงใช่ไหม
ถูกครับพี่จุดเสี่ยงครับ
แล้วผมยอมเสี่ยงอะเพื่อจะจกปูนอะแล้วคุณอยู่ดีมาขอผมมาก ก็แค่ว่าลูปเองลูปคืออะไร
ลูปคืออะไรเฉย แล้วตอนเฮียถามเขาบอกมีแก๊งไหม
ไม่มี
คือผมไม่อยากจะพูดว่าผมมีแก๊งเพื่อเป็นการ ที่จะที่ผมจะใช้ชื่อของแก๊งเพื่อเอาลูปปูนนั้นไงพี่
อ๋อ
คือมันแค่ลูปปูนแค่กองเดียว
งั้นไปออกแก๊งไหมอะ
เฮ้ยแล้วจะทำเราทำไมนี้คนเดียวอะไรเงี้ย
คือมันไม่ใช่ปัญหาของที่ผมต้องเอาแก๊งมาพูดอะพี่ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ไม่แล้วมึงเป็นไรมึงโพสต์แบบท้าทายทำไม
ผมไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครมาจากไหน
มึงหิว
ไม่ใช่ครับพี่
กูเดินแรงด้วยได้เปล่า
มึงหิวแสงเหรอ
พี่ฟังผมก่อน
ไม่รู้ก็เลยอย่างนั้นเหรอแล้วถ้ารู้มันจะอีกแบบหนึ่งเหรอวะ
คือถ้าผมรู้ว่าพี่เป็นใครมันจะได้คุยกันรู้เรื่องผมไม่รู้เป็นใครพี่บอกผมว่าได้เดี๋ยวเจอกันหินย้อยผมถามชื่อพี่พี่ก็ไม่บอกถามอะไรพี่ก็ไม่บอกถามอะไรพี่ก็ไม่ตอบผมสักอย่าง
หินย้อยฟังให้ดีนะแล้วทำไมถ้าเป็นประชาชนหินย้อยจะเอาเขา ว่างั้น
มันจะได้คุยกัน
โดยตัวเองมีหลังเป็นแก๊งเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หรือว่าไง ฟังดิเฮ้ย
ที่ผม
เดี๋ยวเพิ่งเถียงดิพูดอยู่
เรากูพูดไม่ฟังวะ
พูดเลย
กูถามมึงว่ายังไงประชาชนมึงจะข่มเลยหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับ
ตัวเองมีแก๊งอยู่แล้วไหนๆก็เชื่อประชาชนก็เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ก็เพราะมึงบอกมึงไม่มีแก๊งไงกูเลยไม่ทำอ่ะ
บอกว่าเดือดๆนะ
ตอนเดินเข้ามาหินย้อยยังพูดเลยไม่ใช่หรอ ถ้าเป็นประชาชนก็ผมก็คงไม่ยอมอ่ะ พูดออกมาเองไม่ใช่หรอ
คือถ้า
ใครมา
คือไม่ยอมผมไม่ใช่การไปกระทำเขาแต่ว่าผมก็คงจะยอมให้ลูกนั้นไม่ได้ แต่คงไม่ใช่เป็นการไปแทงหรือไปทำอะไรเขาเพราะมันเป็นกฎพี่ก็รู้มันทำอะไรไม่ได้
นี่ใครอะ
ผมชื่อมาร์ตี้ครับ
เออมายืนตรงกลางด้วยเลย
กาแฟ
แล้วโดนแล้วโดนที่ทั้งคู่น่ะ เนาะจะพูดอะไรมึงพูดให้จบ
นั่นแหละครับพี่คือถ้าเป็นประชาชนผมคงทำอะไรรุนแรงไม่ได้แต่ผมคงจะยอมให้ลูกปูนไม่ได้
เออไอเรื่องปูนช่างมันเถอะกูติดใจเรื่องที่มึงโพสต์อ่ะมึงโพสต์ทำไม
คือผมก็อยากรู้ว่าพี่เป็นใครมาจากไหนเหมือนกัน
แล้ว
แม่
คือพี่มาชนรถผมแล้ว
ไม่แล้ว
ที่โพสต์ไม่ได้หมายความว่างั้นเลยนะ
งั้น
ทำไมถ้ามันไม่เป็นพวกกูแล้วมึงจะยังไงอ่ะมึงจะเล่นเขาเหรอ
คือที่ผมอยากได้คือคำขอโทษหรือค่าเสียหายที่พี่มาชนรถผมตีลังกาแล้วมันพังพี่
เดี๋ยวกูให้ซ่อมรถให้ปะหนึ่งกล่องอ่ะกูเรียกมึง3 ล้าน เอาปะโพสต์ละ3 ล้านอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไม่อยากถึงแก๊งพวกมึงสองคนก็รับจบไป
ข้างหลังกูอะไรเนี่ยตกใจ
แล้วมึงอย่าอ้างเรื่องประชาชนอีกนะ ถ้ามึงพูดว่ามึงมีแก๊งมึงโดนตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
จริงๆจริงๆอ่ะทะเลาะกันปูนแม่อะไรเนี่ย
บอกมึงเป็นประชาชนอ่ะ กูก็ไม่ทำอะไร กูก็ออก
จริงๆทะเลาะกันอ่ะมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามัน
ที่มาเนี่ย
ที่นี่แหละ
มันติดตรงที่มึงโพสต์ตามหลังไงมึงอยากเดินแรงมากนักเหรอ
รอนานไหม
คือคำพูดคำจางแบบได้จัดอะที่โพสต์อะ
อันนั้นยอมรับครับพี่ผมห้าวเกินไปจริงครับ มันเป็นอารมณ์ณจุดนั้นครับพี่
แล้วถ้ากูพูดไม่ดีบ้างอารมณ์กูขึ้นบ้างแล้วมึงพูดทำไมว่ากูพูดไม่ดีอะอารมณ์กูขึ้น
ผมไม่ได้พูดว่าพี่พูดไม่ดีผมแค่ว่าผมพูดดีๆอยู่ครับ
มึงเล่นลิ้นกับกูอ่ะ
ผมพูดตามความจริงครับพี่
ไอ้นี่
ผมพยายามคุยด้วยเหตุผลครับ
ความจริงเฮียอะไร
อะไรเงี้ย
ความจริงเฮียอะไรสัตว์
เลิกแอคไอ้สัตว์
อ้าวเรายังไม่ได้เรียกร้องเลย
ทั้งนั้นน่ะเล่นแม่ง
ชุบขึ้นมา
อยากได้กล่องซ่อมไง
ชุบมันขึ้นมา
ให้มันมาเอา
มันไม่ผิดกระเป๋านะมันไม่ปิดกระเป๋า
ไม่
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
ยังไม่ได้เรียกร้องเลย
ไม่ต้องให้หมอรับเคสไป ไปแยกย้ายเจอที่ไหนเอาที่นั่นใส่สูทซะ
ไปใส่สูตรมาวัยรุ่น
ทำไม เราไม่เคยคุยเหมือนที่คุยเลยวะ
ไม่มีการตรงแผนสักวันไอ้เหี้ย
ทำไมเราจะคุยเฉยๆไม่ใช่เหรอวะ
หนูอยู่ในเหตุการณ์
วัยรุ่นอารมณ์ร้อน
ที่เขาให้ลดความอ่ะ
เอาเหรออยู่ก็อยู่จบกองปูนเหรอนั่นแหละไอ้คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะ
หนูไปถึงแล้วเขาลดความอ่ะหนูก็เลยเขาก็เลยให้หนูชนรถแล้วหนูถามเขาเขามีแก๊งหรือเปล่าตอนนั้นที่เขาจะจกปูนเขาบอกเขาไม่มีแก๊งหนูก็เลยให้จกที่เราหมู
แล้วพี่ผมเดือด
คือประเด็นอ่ะคือมันติดที่ติดเทรนนี่แหละที่มันโพสต์อ่ะเห็นที่พี่โพสต์เห็นป่ะ
อ๋อ
ทิ้งน้ำป่ะ
ที่โพสต์อ่ะหน้าคำของพวกมันอ่ะ
อืม
ที่พี่โพสต์อะ
ปล่อยให้
เนี่ยตอนแรกหนูก็จะมาซื้อม่วงหลอยเรื่องกองปูนเหมือนกันแบบว่ามาจกตัดหน้าหนู
แต่คือไอ้จริงๆอะเถียง
คุยกับบอส
เถียงที่กองปูนอะพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มาโพสต์อย่างเงี้ยมันนั่นไง
เข้าใจ
แต่พี่อ่ะที่คุยกันก็คือจะมาคุยเรียกร้อง แล้วแต่แข่งพี่งงเลยแม่งเอ้ยไปคุยจบทองสุข คุยให้จบก่อนเลยครับ
หนูไปก่อน
เราไม่ได้จะคุยอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
ก็เขานั่นนะเขาเถียงอะ
แต่ปากมันแซ่บ